สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครนะครับ วันนี้เรามี พระมาให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็เป็นเครื่องรางนะครับ มาให้ชมกันทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะไปชมเครื่องรางนะครับ นะก่อนที่จะไปชมเครื่องราง เรามา ทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครนะครับ เรามี ติดต่อได้นะครับ อยู่สามช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่านไลน์นะครับ ผ่านไลน์ นะด้วยคุณลูกค้านี่สามารถที่สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลยผ่านหน้าจอนะครับ ช่องทางที่สองคือติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด นะครับ ช่องทางที่สามติดต่อผ่าน Facebook นะครับ ชื่อแสบคนนครนะครับอ่ะวันนี้เรามี เครื่องรางให้ชมทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับ นะนี่ครับ ก็สองรายการแรกก็จะเป็นเบี้ยแก้ของ หลวงปู่เจือนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ มีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ มีอยู่สองรายการด้วยกันนะครับ นี่ของหลวงปู่เจือนะครับ สวยมากเลยนะครับ รายการที่สามก็จะเป็นกระดูกห่าน หลวงพ่อหลุนนะครับ นี่กระดูกห่านของหลวงพ่อก็มีรอยจานเรียบร้อยนะครับ เป็นกระดูกห่านหลวงพ่อหลุนนะครับ นี่ นะเดี๋ยวมาชมกันทีละรายการนะครับ มาดูเบี้ยแก้นะครับ ของหลวงปู่เจือนะครับ วัดกลางบางแก้วเป็นตัวเล็กนะครับคุณลูกค้าครับ นี่ฮะ หลวงปู่ได้พิมพ์โทษทีหลวงปู่ได้จานให้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้านี่ครับ นี่สวยจริงๆครับคุณลูกค้า ท่านใดที่อยากมีเก็บไว้นะครับ อยากบูชาไว้นะครับ ก็ทักทายแสบพระนครมานะครับ อันจะเป็นอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้ตัวเล็กนะครับคุณลูกค้านี่ฮะ นะครับ อ่ะ เบี้ยแก้เบี้ยแก้ตัวใหญ่นะครับคุณลูกค้านะครับ เป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่เจือนะครับ นี่ตัวใหญ่ครับ นี่ จานให้เรียบร้อยเลยนะครับคุณลูกค้า นี่ ท่านใดที่ชื่นชอบเบี้ยแก้นะครับ ก็ทักทายแสบคนนครมานะครับนะ ชอบอตัวเล็กตัวใหญ่ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ สอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับ นะราคาที่เราพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับคุณลูกค้านะครับ นะมาดูรายการที่สามนะครับ เป็น รายการของกระดูกห่านนะครับ หลวงพ่อหลุนนะครับ นี่ มีรอยจาน นะให้เรียบร้อยครับคุณลูกค้า นะครับ มีรอยจานของหลวงปู่นะครับ เนี่ยจะเป็นกระดูกห่านนะครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ นี่ นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบรายการไหนนะครับ โทรมาทักทายแสบคนนครมานะครับ วันนี้ก็มีทั้งหมดสามรายการนะครับ นะท่านใดที่ชื่นชอบรายการไหนก็ โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับนะผมแสบคนนครพร้อมที่จะแบ่งปันกันนะครับ วันนี้แสบคนนครต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามนะครับ นะท่านใดที่ อยากจะสอบถามเรื่องราคานะครับก็สามารถติดต่อได้สามช่องทางด้วยกันนะครับวันนี้แสบคนนครนะครับต้องขอขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ